ปักออกมางานก็จะเป็นวิ่ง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 ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านปุ้มกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพร้อมกับนี่เลย ไหม DMC etoile นี่นะคะ น่าจะออกเสียงว่า etoile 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 ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นไหมรุ่นที่ มีความระยิบระยับนะคะ แล้วก็นุ่ม คือตอนแรกเนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ซื้อมานานแล้ว ที่จริงเขาจะมีขายแบบเป็นกล่องใช่ไหมคะ ที่เป็นกล่องเป็นเซตเลยนะคะ แต่ว่า ตามงบนะคะ ซื้อมาแต่ไหม ไม่ได้เอามาทั้งกล่องนะคะ ซื้อแต่ไหมได้ น่าจะใจละ 35 บาท จำไม่ได้นะ อันนี้ซื้อมานานแล้วค่ะ นี่นะคะ คือเพิ่งจะได้ลองปัก และอยากจะบอกว่า โอ้ ไหมเขานิ่ม นิ่มมากแล้วจะบอกว่าปักสนุกมือมันมือมากๆเลยนะคะ เป็นประสบการณ์งานไหมที่ค่อนข้างประทับใจเลยแหละอันนี้นะ คืออย่างเช่นอันเนี้ยปัก French knot ธรรมดาไว้ใช่ไหมคะ คราวนี้ มี ไหมรุ่นนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้ก็เลยลอง ใช้ทั้งเส้นเลยเนี่ย หนึ่งเส้นก็มี 6 เส้นย่อยเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยลองนี่ลอง มาปักเล่นดู คราวนี้ด้วยความที่มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มแล้วก็ปักสนุกมือเพลินมือนะคะ ก็เลยได้งานออกมาแบบนี้เลย เพราะว่า บอกเลยว่างานชิ้นนี้ ปักตามไหมมากเลย เพราะว่าไหมสนุกก็เลยเติมไปเรื่อยๆนี่ เติมเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ นี่เติมไปเรื่อยๆเลย มันก็เริ่มสนุกดีนะ มาคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของเขากันนะคะ นี่ แม้กระทั่งสีที่เนี่ย สีประมาณเนี้ย สีประมาณเนี้ย ลองปัก ระยิบระยับก็ยังโอเคแบบโอเคเนาะ สำหรับ มันเป็นอะไรที่ปักแล้วเพลินมือนะคะ ชอบเลยแหละ มาคราวนี้เรามาดูรายละเอียดไหม ซื้อมา 35 สีนะคะ 35 สี 35 ใจ ไม่ได้มีแบบกล่อง เส้นเขาก็จะมีความหยิกความหย่อย เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้แล้วอ่ะ นี่ให้ดูเส้นชัดๆนะคะ เส้นเขาก็จะมีความเนี้ย หยิกๆหย่อยๆ ที่แรกก็คิดว่าจะรอดไหมนะ ดูปักยากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ number C519 นะคะ นี่ไหมปักยี่ห้อ DMC นะคะ etoile นะคะ คราวนี้มาดู เวลาเราจะใช้เหมือนเดิมนะคะ นี่ แล้วก็ลูดออกมา คราวนี้หนึ่งเส้นเนี่ย เหมือนเดิมเลย ก็แยกได้ 6 เส้นย่อยนะคะ อย่างปุ้มใช้แค่2เส้น 1เส้นหรือ2เส้นประมาณนั้นต่องานนะคะ อันนี้ให้ดูเส้นนะคะ เพราะด้วยความที่เส้นเขานุ่มมากนี่ นุ่ม นุ่มนะคะ ไม่กระด้างเลยนะคะ นี่ นุ่ม นุ่มจริงๆ นุ่ม นุ่ม นุ่มน่ารักเลยแหละนะคะ เราก็เลยจะด้วยความทั้งนุ่มทั้ง glitter ความหย่อยๆ มันเขามีความน่ารักในตัวนะ เวลาปักก็เลยสนุกนะคะ ปักได้อย่างเพลิดเพลินเป็นประสบการณ์งานไหมที่ดี นี่เลย อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเติมลงไป คราวนี้พอเราเติมเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะดูมีความ อันนี้แสงไม่ค่อยชัดเนาะ ก็จะดูมีความเป็นระยิบระยับ เหมือนเป็นคลื่นน้ำ เพราะว่าด้วย texture ของเขาจะหย่อยๆอยู่แล้วนะคะ จะมีความหย่อยๆหยิกๆ แล้วก็เขาจะเล่นสีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มอยู่ในนั้น นี่ขนาดแบบใช้แค่สีเดียวนะคะ มันก็งานก็จะ เขาเรียกว่ามันก็ดูมีมิติขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อันนี้สีดำใช้ไปแล้ว ใช้เยอะที่สุดด้วย นี่นะคะ ก็ให้ดูสีดำเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือ1เส้นเลย 1เส้นใหญ่นะคะ ก็เหมือนเดิม แยกได้อีก6เส้นย่อยนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่เส้นเดียว 2เส้น 3เส้นก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็เอามารีวิวให้ดูนะคะ เผื่อท่านใดที่สนใจ อยากลองเอาไปประยุกต์ใช้ในชิ้นงานของตัวเองก็ซื้อเฉพาะสีที่ตัวเองชอบ สีที่ตัวเองต้องใช้ก็โอเคนะคะ นี่นุ่มจริงๆ ที่จะบอกให้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น glitter แบบประกายทองทองนะคะ อันนี้ก็ลองปักไป ลองปักงานไป3ชิ้นนะคะ ลองใช้แล้วถึงเอามารีวิวให้ดู ก็โอเคนี่เพื่อนๆ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ หรือเพื่อนๆสะดวกร้านใกล้บ้านหรือไปที่ไหนก็ซื้อก็ได้นะคะ แต่เราเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อออนไลน์นะคะ นี่ให้ดูเส้นสีทอง อันนี้ number 738 เพื่อนๆเอาไปปักเป็นผมสวยๆได้เลยนะคะ นี่
อันนี้สีออกมัสตาร์ดนะคะ ก็สวยไปอีกแบบ อันนี้ใช้ไปแล้ว ไม่ได้เก็บ number ไม่ได้เก็บปลอกไว้นะคะ ตามสไตล์ นี่นะคะสีก็จะสวยนะคะ อันนี้ดำเลย เป็นเทานะคะ เทาเข้ม เทาอ่อน เทามือ บรอนซ์นะคะ สีขาว ภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสีขาว จะเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เทียบให้ดู
ปักออกมางานก็จะเป็นวิ่ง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 ประมาณนี้นะคะ